สวัสดีค่ะทุกคน เติมฝันค่ะ วันนี้ฝันอยากจะเอาหนังสือเล่มโปรดอีกเล่มนึงมาแบ่งปันกันค่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังอยากหาหนังสือสำหรับคนรักหนังสืออ่านหรือว่ากำลังต้องการกำลังใจดีๆ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาฟังเพลินๆไปด้วยกันได้เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า ปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือ จากหนังสือชื่อ 本を守ろうとする猫の話 ของคุณโซสเกะ นัตสึกาวะค่ะ ผู้แปลคือคุณฉัตรขวัญ อดิศัย จากสำนักพิมพ์บิบลิ มีจำนวนหน้าทั้งหมด 223 หน้าเท่านั้นเองค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ภาพปกหน้าปกหลังคือสวยสุดๆ จนคำโปรยไม่กล้ามาบดบังเลยค่ะ งั้นหนนี้เรามาเริ่มด้วยเนื้อเรื่องย่อฉบับเติมฝันกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ตัวเอกเป็นเด็กหนุ่มมัธยมปลายชื่อว่านัตสึกิ รินทาโร่ เขาพักอาศัยอยู่กับคุณปู่ที่เปิดร้านหนังสือเก่าแห่งหนึ่งในเมือง แต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเมื่อคุณปู่ของเขาเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน รินทาโร่ที่รู้สึกสับสนก็เลยคลุกตัวอยู่ในร้านหนังสือที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขา แต่ว่าจู่ๆก็มีแมวสีส้มตัวหนึ่งโผล่มานะคะ แล้วก็แถมพูดได้อีกต่างหาก มาบอกเขาว่าให้เขาไปช่วยปกป้องหนังสือ ให้พ้นจากศัตรูที่เกลียดหนังสือค่ะ รินทาโร่จึงได้เดินทางเข้าไปในประตูลับ แล้วก็ออกผจญภัยไปในเขาวงกตเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ฝันมองว่าเป็นหนังสือสำหรับคนรักหนังสือจริงๆค่ะ เคยมีคนบอกว่าหนังสือคือ safe zone ของชาว introvert เสมอมา แล้วเรื่องนี้ก็ให้ความหมายของประโยคที่ว่านี้ได้ชัดเจนพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่านัตสึกิเองก็ดูจะเป็น introvert คนหนึ่งด้วย ชอบอ่านหนังสืออยู่กับตัวเอง ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมหรือว่าพูดคุยอะไรกับใครมากเท่าไหร่ แล้วก็หากเขาจะต้องออกไปผจญภัยแล้วก็เจอความท้าทายต่างๆข้างนอกนั่น แรงผลักดันยิ่งใหญ่ที่ขับเคลื่อนเขาไปข้างหน้า ก็คงเป็นความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะปกป้องหนังสือ ที่เป็นสิ่งที่ตนเองรักเสมอมานั่นเองค่ะ เราจะได้ร่วมเดินทางไปกับนัตสึกิ แล้วก็แมวสีส้มด้วย ไปเจอปัญหาต่างๆมากมายที่ล้วนเกี่ยวพันกับหนังสือ เราจะได้ถามตัวเองซ้ำๆว่า เราอ่านหนังสือทำไม เพราะเหตุใดเราถึงได้รักแล้วก็หวงแหนหนังสือ แล้วก็สิ่งที่เรียกว่ารักหนังสือจริงๆนั้นเนี่ย คืออะไรกันแน่ ซึ่งนัตสึกิจะช่วยเราตอบคำถามพวกนั้นผ่าน ความคิดอันสุดแสนจะใสซื่อ นั่นสินะ เหตุผลมันก็เพียงเท่านี้นี่เอง แม้ว่าการเดินทางแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะไม่ได้ตื่นเต้นตกใจขนาดนั้น แต่ฝันคิดว่า คนชอบหนังสืออย่างพวกเราก็คงจะรู้สึกเป็นส่วนร่วมอยู่ไม่มากก็น้อยเลย ฝันยังแอบคิดเล่นๆว่าถ้าฝันเป็นนัตสึกิแล้วมีหนังสือหลายเล่มกำลังรอให้ฝันไปช่วย ฝันก็คงปฏิเสธไม่ลงเหมือนกันค่ะ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ ฝันเชิญชวนทุกคนไปหาคำตอบร่วมกันกับนัตสึกิ ใครอ่านแล้วก็อย่าลืมมาเล่าประสบการณ์แล้วก็ความประทับใจให้ฝันและเพื่อนๆคนอื่นฟังในคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ใครมีหนังสือเล่มโปรดที่อยากแบ่งปันก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ ขอให้มีความสุขในการอ่านหนังสือเล่มโปรดค่ะ บ๊ายบายค่ะ